สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบกับเจ๊แดงอีกแล้วนะจ๊ะ หรือว่ายายแดงผ้าแสบผ้านัวอีกแล้วจ้า พี่น้องเอ้ยอากาศบ้านเจ้าเป็นยังไงฟังอิงแลนด์กะฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนบ่ตกดอกพี่น้องแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคันแม่นบ้านเฮาก็คือว่าเฮ็ดออกจังซี่นะ พวกเจ้าได้หยังกินพี่น้อง จ้ะตำบักฮวง หิมะพี่น้องหิมะ เว้าหลายใหญ่ห่าง น้ำลายเหีย หุ่ม เข่าเต็มกองอีกแล้วพี่น้อง มีหลากหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยข่อย ช่วงนี้กินตำบักหุ่งก่อน ผักเหนียวก็เอาให้ละเมื่อวานนี่ ใส่บักกอกสองหน่วยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ สุดยอด ทำให้มาจับตามแม่ ผู้ใดจำพี่น้อง แซ่บแซ่บ คือจ้างคนละเอียดแท้ ก็อยากเขาตำบักหุ่งมาเลย เป่าคาถาใส่บักเจ้าก่อน เพียง ให้ฮักให้หลงยายแดง รักน้อยๆแต่รักนานๆ พูดแล้ว เพื่อเขาก็ฮ้อนพี่น้อง คืออยากกินข้าวกับตำบักหุ่ง ใส่บักกอกสองหน่วยอู้พี่น้องแซ่บคัก กินอยู่กับเฮีย แล้วไหนไปหลังบ้านเลยก็ กินข้าวแล้วเดี๋ยวยายแดงไปเลาะ เฮ็ดเองพี่น้อง ลาบหมู ใส่ถุงมา อยากยามใดก็เอามากินสินะ พี่น้องค่ะ แซ่บตายมันแท้ ผู้ใดตำ คือคนทางร้อยเอ็ดตำแท้ สุดยอดพี่น้อง หวานกรอบ ผักสดๆ พี่น้อง ขอบคุณช่องเหมียวมิก มิกเหมียว Channel in UK ผู้ใดบ้านไหนติดตามไปติดตามเพิ่นได้เด้อจ้า อยู่อิงแลนด์นำกันนี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆ กัน อยู่ในเท่าอัน อยู่เอเรียเดียวกัน กรอบหวานพี่น้อง มื้อเช้าไปธนาคารมา หิวจนตาเหลือก ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายแดงก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ยายแดงก็สิไปหาสู่บ้านนั่นล่ะ สุดยอด แซ่บแฮงพี่น้อง สุดเท่านั้น ผู้ใดจ๋ามาแซ่บตายมันแท้ โอ้ย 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 ชีวิตแม่บ้านพี่น้องเอ้ย เวียกการงานบ่สร้าง ตื่นขึ้นมาหาแต่แนวกิน แซ่บคัก กระเด็นกระดอน ไปตำมาแสบตายมันเถอะพี่น้องเอ้ย คือคนละเอียดละ เปียกกับพ่อเสีย โตใหญ่ คนกับแฮงโตใหญ่เลย แซ่บ มันแซ่บ แซ่บ แซ่บมาก Finish ลูก
Yes.
Good boy. เขาบ่กันสิก็พี่น้อง อยู่นำกันเป็นอันไปโดนๆ เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันโดนๆ เด้อ อันช่องพ่อใหญ่นุ ช่องพ่อใหญ่นุ อันเพิ่นฮ้องเพลงน่ะแม่พี่น้อง เป็น FC ตัวจริงเลย มาคอมเมนต์สู่อัน ขอบบุญขอบคุณลาวหลายๆ แต่ว่ายายแดงก็ไปหาลาวสู่คลิปเพื่อนน่ะ ลางเทื่ออัน คลิปหนึ่งไปเบิ่งสามเทื่อสี่เทื่อ เหมือนลาวบ่ค่อยได้ลงคลิปนะ แต่ก็ไปกดให้ลาว อยู่นำกันไปโดนๆ ฮักกันแพงกัน แซ่บพี่น้อง ทอดมัน ถ้าทอดมันยังลืมอ่ะ ซื้อมา น้องเขาเฮ็ดขาย ได้อุดหนุนเขา แซ่บไหมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ก็แซ่บ นี่ล่ะเพิ่นว่า ว่าสิอ่อมเนื้อมื้อวาน ช่องมิกเหมียว เอามาให้ เอาผักมาให้ ไปเปิดอันตะไคร้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เห็นว่า โอ้ย เสียอารมณ์ค่ะ เลยสั่งเข้าไป อย่างละกิโล แซ่บ จกข้าวจักหน่อยก็กินข้าวไปปั้นเดียว อยู่เป็นกำลังใจกันโดนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ถิ่มอย่าป๋ากัน สมัยซุมื้อถ้าสิได้ 4,000 ชั่วโมงเว้ย มือขึ้นก็ แต่ว่ายายแดงก็ปล่อยทำใจละวะ ยามใดก็ยามนั้น จ้ำน้ำ ตำบักหุ่ง แซ่บพี่น้อง บักกอก กุนเชียง บ่แซ่บ กุนเชียง บ่มักยี่ห้อนี้ แซ่บตำบักหุ่งพี่น้อง เหลือแต่อันช่วงหลังอะ โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว กินจนหมด ตำบักหุ่งน่ะ เหลือแต่อันขบเคี้ยวมัน คลิปนี้ยายแดงก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้ฮักกันแพงกัน อยู่นำกันโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ซอยผลักซอยดันกันให้ถึง 1,000 ซับ ให้ถึงอันชั่วโมง เฮาก็ไปบ้านเพิ่น เพิ่นมาบ้านเฮาจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ยายแดงก็สิพาไปเลาะหลังบ้าน สู่บ้าน สู่มุม สู่แก สู่หม่อง สู่บ่อน ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ให้คนที่เข้ามาเบิ่ง ให้ถืกหวยรวยทรัพย์ ให้ร่ำให้รวย ให้กินอิ่ม กินเต็ม นอนหลับ คือยายแดงเด้อ สาธุ <laughs> ไปละจ้า